พี่น้องชาววันจันทร์ครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เส้นทางจักรพรรดิมาแรงมากนะครับนั่นคือโอกาสที่ท่านจะโดดเด่นร่ำรวยมีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนาสูงส่งเด่นมากนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ หมอฮักจะมาเล่าเรื่องดวง สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์เดือนกรกฎาคมนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างมีจุดเด่นอย่างไร อะไรบ้างที่น่าสนใจหรือว่ามีจุดที่ต้องระวังอะไรบ้างสั้นๆเป็นแนวทางนะครับ เรามาเริ่มต้นจาก จุดเด่นประการที่หนึ่งสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับเป็นดวงของ Emperor นะครับนี่มาแรงมาก Emperor อยู่ในตำแหน่งของการเงินนะครับพี่น้องครับ การเงินจะเด่น และยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งใดที่รอมีโอกาสจะได้รับนะครับสิ่งใดที่ปรารถนามีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จงานดีเงินเด่นร่ำรวยมากจนไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนจุดเด่นประการที่สองนะครับคือโชคลาภ โชคลาภก็ยังเป็นเรื่องของการเงินที่วนเวียนอยู่ในวงจรชีวิตของชาววันจันทร์นะครับท่านลงทุนน้อยมีโอกาสได้รับผลมีเซนส์มีสัญชาตญาณในการที่จะทำให้ท่านรู้แนวทางตัวเองได้อย่างเด่นชัดขึ้นนะครับในการลงทุนการค้าขายการประกอบธุรกิจต่างๆก็จะเด่นตามมาด้วยนะครับรับทรัพย์นับเงินไม่ถ้วนประมาณนี้นะครับคือเงินเข้ามาตลอดอาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดสรรการบริหารการเงินมากกว่าที่จะไปพะวงถึงเรื่องของรายรับนะครับเพราะว่ารายรับไหลเข้ามาจำนวนมากนะครับ จุดเด่นประการที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับคือการสื่อสารการแสดงออกท่านจะเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับและโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับจะเด่นมากๆเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับการบันเทิงงานศิลปะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เด่นและการสื่อสารก็จะเด่นด้วยนะครับมีคนประทับใจมีคนยอมรับมีคนให้โอกาสแล้วก็เป็นที่มาของรายได้เกิดความมั่นคงไม่น้อยเหมือนกันนะครับสองหลักใหญ่ๆนั่นคือจุดเด่นที่น่าจับตามองนะครับ ทีนี้นะครับเราพูดถึงจุดเด่นแล้วไม่ควรมองข้ามจุดที่อาจจะมีปัญหาซึ่งต้องระวังนะครับ ประการที่หนึ่งของจุดที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของคน แม้ว่าดวงเราจะเด่นดวงเราจะดีขนาดไหนก็ตามนะครับแต่เวลาที่เจอเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาแบบปุบปับกระทันหันไม่รู้ตัวสร้างวีรกรรมวีรเวรให้กันได้ง่ายๆนะครับต้องระวังนะครับจุดนี้อยู่ดีๆก็จะถูกใส่ร้ายนินทาทำให้เสียทรัพย์เสียชื่อเสียงเสียโอกาสต่างๆได้ง่ายต้องระวังนะครับจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหากับคนบางคนด้วยสติด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็อาจจะมีจุดที่สองที่เป็นปัญหานะครับเรื่องประเด็นความรักนะครับมีดวงนักบวชอยู่ในวงจรชีวิตด้วย ความรักยังต้องรอนะครับบางทีท่านอาจจะรอมานานๆแล้วนะครับในช่วงนี้สำหรับชาววันจันทร์ถ้าจะมีความรักก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับมีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางออกคือท่านอาจจะพบเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่สูงวัยมีความเป็น ผู้นำนะครับแบบใจเย็นมีธรรมะธรรมโมนะครับถ้ามองว่านี่เป็นจุดที่พอไปได้ท่านก็จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับคือเจอคนที่มีอายุมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบมากขึ้นใจเย็นนะครับนี่คือทางออกสำหรับความรักนะครับ จุดที่มีปัญหาประการที่สามนะครับคือเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ไม่มองข้ามนะครับมองข้ามไม่ได้เพราะว่าท่านอาจจะเจอปัญหาสุขภาพมีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะครับคือตั้งใจจะทำอะไรบางทีก็สุขภาพไม่เป็นใจเกิดความท้อถอยเกิดความรู้สึกหมดกำลังใจได้ง่ายนะครับต้องระวังนะครับและเรื่องที่สี่นะครับคือเรื่องของภาระเรื่องของอ่าสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับ บางทีนะครับเรายังมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันมาแต่ก่อนหน้านี้เรื่องของหนี้สินเรื่องของการงานที่ยังสลัดไม่พ้น ก็ยังต้องรับผิดชอบกันต่อไปนะครับอาจจะเกิดความเครียดได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่หนักแน่นไม่เข้าใจไม่ทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนี่คือสี่เรื่อง ที่อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องระมัดระวังต้อง พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับส่วนจุดเด่นก็บอกเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับมีงานดีมีเงินมากแล้วก็มีโชคลาภสามจุดนี้ดีมากๆนะครับ สรุปดวงสั้นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจุดเด่นดีเยี่ยมเพราะว่ามีดวงของจักรพรรดิมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินดีมากๆรับทรัพย์จำนวนมากบริหารการเงินด้วยความรอบคอบสร้างความมั่นคงร่ำรวยต่อไปแล้วก็โชคลาภเด่นรองลงมาคือโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดลงทุนน้อยได้เงินจำนวนมากๆไม่เลวนะครับนี่คือจุดของการที่ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีตามเข้ามาตลอดนะครับ รอคอยการเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับสุภาพสตรีก็จะเด่นเวลาอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากๆนะครับการแสดงออกการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เด่นเป็นที่มาของรายได้เป็นที่มาของความเชื่อมั่นแต่ว่าปัญหาก็อาจจะมีทีนี้เรื่องของคนบางคนอาจจะมีเข้ามาสร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายสร้างอะไรให้มันเกิดความรู้สึกยุ่งยากกับท่านได้ง่ายนะครับก็ต้องระวังนะครับส่วนเรื่องที่ควรระวังต่อมาคือเรื่องของสุขภาพก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเกิดความเครียดหรือว่าภาระตรงนั้นตรงนี้ทำให้เกิดความยุ่งยากเหมือนกันความรักต้องรอนะครับรอคอยความรักใจเย็นๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับท่านที่รอความรักนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของดวงชาววันจันทร์ในเดือนกรกฎาคมนะครับมีจุดเด่นที่ดีมีเรื่องที่ควรระวังนะครับคละเคล้ากันไปตามวงจรชีวิตเลือกเอาสิ่งที่ดีเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอฮักหรือว่าท่านที่มาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณอย่างมากที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอ่ะลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันจันทร์ผ่านอุปสรรคก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมั่นคงสำเร็จสมหวังทุกท่านนะครับสวัสดีครับ